ที่สระน้ำส่วนกลางมีผีพรายด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวใบหยกอย่าเพิ่งลงไปดีกว่าเดี๋ยวผีพรายอ่ะมันดึงลงน้ำนะ นี่เธอดูสิใบหยกไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลยอ่ะฉันกล้าไหมล่ะ ไปเล่นข้างนอกกันเถอะปิ่นมุกได้ได้
อ้าวลูกจะไปไหนน่ะ
พวกหนูก็จะออกไปเล่นข้างนอกยังไงล่ะคะแม่ช่วงนี้บรรยากาศดีจะตายเราจะไปเล่นสวนกลางกันน่ะ
แต่นี่น่ะมันใกล้จะมืดค่ำแล้วนะลูก แล้วป้าข้างบ้านเขาก็บอกว่าที่สระน้ำส่วนกลางมีผีพรายด้วย
เฮ้ย โอ้ยคุณแม่อย่าพูดให้หนูกลัวเลยค่ะผีเผลออะไรอ่ะไม่มีจริงหรอกเฮ้ยใบหยกเธออย่าพูดแบบนั้นสิเออน่ะนะคะคุณแม่หนูไปแป๊บเดียวค่ะไม่นานหรอก
อ่าก็ได้ลูกแต่ว่าห้ามเกินพระอาทิตย์ตกดินนะ
ค่ะคุณแม่ เฮ้ยบรรยากาศดีขนาดนี้แม่ห้ามเราได้ยังไงเนี่ยเออนะแม่คงเป็นห่วงแหละใบหยกช่วงเนี้ยผีพรายอ่ะมันอาละวาด เฮ้ยเดี๋ยวใบหยกอย่าเพิ่งลงไปดีกว่าเดี๋ยวผีพรายอ่ะมันดึงลงน้ำนะอ้าวปิ่นมุกเธออยากเป็นแค่นกที่อยู่ในกรงเหรอเธอไม่อยากลองใช้ปีกของเธอโบยบินหน่อยเหรอปิ่นมุก ฉันอยากเป็นนก นี่เธอดูสิใบหยกไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลยอ่ะฉันกล้าไหมล่ะ อ้าว อ้าว ใบหยกเธออย่าแกล้งนะจะหนีไปทำไมเล่าใบหยกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย แกลบหลู่ฉันเหรอ หนูไม่ใช่คนลบหลู่นะคะน้องหนูต่างหากล่ะบังคับให้หนูมาเนี่ยหนูไม่ได้ลบหลู่ด้วย นี่แหละค่ะแม่หนูกับปิ่นมุกอะพากันมาตรงนี้แล้วหนูก็เห็นผีพรายอยู่ด้านล่างนี่ค่ะแม่
ปิ่นมุกปิ่นมุกไปไหนล่ะปิ่นมุกไปไหนล่ะลูก ปิ่นมุก ฮะ นี่มัน
เห็นแต่รองเท้าปิ่นมุกค่ะแม่ ผีพรายน่าจะเอาปิ่นมุกไปแล้วค่ะแม่
นั่นแหละลูก แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าออกมาเล่นตอนค่ำเห็นไหมเนี่ย ปิ่นมุกโดนผีพรายเอาไปแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงดีถึงจะช่วยปิ่นมุกได้คะแม่
ก็คงต้องรอให้ปิ่นมุกลอยขึ้นมาเองล่ะลูก
งั้นกลับบ้านกันไปก่อนแล้วไปเรียกตำรวจกันเถอะค่ะแม่
ไปกันเถอะลูก
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอน วู้ฮู้